เอ็มบุษราคัม เผยโมเมนต์สวีทหวานพ่อหม่ำแม่มด พร้อมอวยพรวันเกิดให้คุณพ่อ สำหรับครอบครัวดารานักแสดงตลก รุ่นใหญ่ หม่ำจ๊กมก กับคู่ชีวิตคุณมด เอ็นดู ที่ทั้งสองนั้นครองรักกันมานานมากกว่า 39 ปีแล้ว โดยล่าสุดลูกสาวเอ็มบุษราคัมได้เผยคลิปน่ารักของคุณพ่อคุณแม่ พร้อมได้เขียนแคปชั่นว่า ความรักของเขาก็เป็นแบบนี้ล่ะค่ะ และเอมก็ได้โพสต์ภาพอวยพรวันเกิดให้พ่อ ครบรอบ 58 ปี ยังหล่อและรักเมียหลงเมียอยู่เลย ขอให้พ่อร่างกายแข็งแรง สุขสมหวังทุกสิ่งดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจ ดีใจที่ได้เกิดเป็นลูกพ่อ และมีวันนี้ได้เพราะพ่อให้ ขอบคุณคุณพ่อที่อดทน ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ขวานขวายกระเสือกกระสน ดิ้นรนให้ครอบครัวของเราได้มาอยู่ในจุดนี้ พ่อคือผู้ชายคนแรกที่เอมรักและจะรักตลอดไป รักเสมอรักที่สุดตราบนานเท่านานค่ะ